ชมคะมากันที่เรื่องของพนันออนไลน์บ้างนะคะตำรวจไซเบอร์ตามจับหญิงวัย สี่สิบแปด ปีได้ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะหลังมีข้อมูลต้องสงสัยเกี่ยวข้องกับแก๊งพนันออนไลน์พบเบิกถอนให้ตัวการใหญ่ข้ามฝั่งไปประเทศเพื่อนบ้านบ่อยครั้งค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือตำรวจไซเบอร์นำหมายศาลจังหวัดเชียงรายเข้าทำการตรวจค้นหอพักแห่งหนึ่งพื้นที่หมู่แปดตำบลเวียงพางอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายและบ้านหลังหนึ่งตั้งอยู่ถนนปิยพรสามหมู่สิบสามตำบลแม่สายอำเภอแม่สายและได้ทำการจับกุมนางสาวธานิดาอายุ สี่สิบแปด ปีจากการขยายผลการตรวจค้นจับกุมเว็บไซต์การพนันออนไลน์กลุ่มอายุน้อยร้อยล้านซึ่งพบมีเงินหมุนเวียนกว่า สองร้อยห้าสิบ ล้านบาทสามารถออกหมายจับผู้ต้องหาได้ ยี่สิบ คนหนึ่งในนั้นคือนางสาวธานิดาซึ่งเจ้าหน้าที่สงสัยว่าเป็นผู้ทำหน้าที่เปิดบัญชีและดูแลเงินหมุนเวียนของเว็บไซต์การพนันหลายเว็บไซต์รวมทั้งทำหน้าที่ถอนเงินสดออกจากบัญชีแล้วโอนต่อหรือนำเงินสดไปฝากเข้าบัญชีเจ้าของเว็บไซต์พนันออนไลน์อายุน้อยร้อยล้านซึ่งปัจจุบันยังหลบหนีการจับกุมอยู่ค่ะ
สำหรับนางสาวฐานิดานะคะ เจ้าหน้าที่สืบทราบค่ะว่ามีการทำธุรกรรม ฝากและถอนเงินดังกล่าวอยู่ในพื้นที่อำเภอแม่สายและอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย รวมทั้งมีพฤติกรรมเดินทางข้ามไปยังฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเดือนละ สองถึงสาม ครั้ง เจ้าหน้าที่ค่ะจึงเชื่อว่าเว็บไซต์การพนันการพนันออนไลน์ดังกล่าว น่าจะมีฐานอยู่ในฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน จึงได้ควบคุมตัวพร้อมของกลางที่ตรวจยึดได้หลายรายการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหนึ่งเครื่อง โทรศัพท์มือถือ สอง เครื่อง สมุดบัญชีธนาคาร สิบสอง เล่ม บัตรกดเงินสด สอง ใบ และเอกสารอื่นๆที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
อืมค่ะของกลางเยอะมากเงินในบัญชีเยอะมากเหมือน